ชานนท์ ได้เดินทางไปยังหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง เพื่อตามหาข้อมูลเกี่ยวกับตำนานพื้นบ้านเก่าแก่ ระหว่างที่เขากำลังพักผ่อนอยู่นั้น มีเสียงผู้หญิงกรีดร้องดังลั่นเหมือนหวาดกลัวสุดขีด ดังขึ้นต่อเนื่อง ชานนท์จึงวิ่งไปยังทิศทางของเสียงนั้น มันไม่ใช่แค่เสียงกรีดร้องธรรมดา แต่มันแฝงไปด้วยความทุกข์ ทรมาน สิ้นหวังและกลัวตาย เสียงกรีดร้องที่สั่นเครือจนแทบจะร้องไม่ออก เสียงกรีดร้องที่เต็มไปด้วยน้ำตา จนแทบจะมองไม่เห็นใบหน้า ชานนท์วิ่งตามไปยังเสียงนั้น เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างแบบไม่คิดชีวิต เขารู้สึกเลยว่าเธอกำลังถูกสิ่งที่น่ากลัวไล่ล่า เขาวิ่งตามเข้าไปในป่าที่มืดสลัว และก็ตามเธอจนทัน แล้วรีบตะโกนบอกให้เธอหยุด เขาจะช่วยเธอ มันได้ผล หญิงสาวคนนั้นหยุด แล้วรีบหันกลับมาทันที ชานนท์รีบบอกว่าไม่ต้องกลัว เขาจะช่วยเธอ หญิงสาวนั่งลงตัวสั่นเทา ร้องไห้อย่างบ้าคลั่ง เขาค่อยๆปลอบด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน และเขาต้องการพาเธอออกไปจากป่านี้ให้เร็วที่สุดในยามนี้ ชาวบ้านออกมารวมตัวกันในที่โล่ง และเล่าให้ชานนท์ฟังถึงเรื่องของหญิงสาว ว่าเธอมีชื่อว่าชบา เธอมักโดนวิญญาณดุร้าย หลอกหลอน คุกคามอยู่เสมอ ยิ่งถ้าเป็นคืนเดือนมืดแล้วล่ะก็ ชบามักจะโดนหนักกว่าทุกครั้ง ชาวบ้านได้พาเธอไปหาพระ และอาบน้ำมนต์มาหลายที่ แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าวิญญาณร้ายจะหยุดทำร้ายเธอ ชานนท์มองไปหาหญิงสาวที่ชื่อชบา เธอดูหวาดกลัว อ่อนแอ มีสีหน้าที่เศร้าหมอง เขาอยากช่วยเหลือชบา ให้หลุดพ้นจากวิญญาณร้ายนี้ เขาเดินเข้าไปหาชบา เธอเงยหน้าขึ้นมองเขาอย่างขอบคุณ ชานนท์สอบถามชบาเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดของวิญญาณร้าย พยายามจะหาสาเหตุว่า ทำไมวิญญาณร้ายเหล่านั้นถึงมาหลอกหลอนเธอ เธอเล่าให้ชานนท์ฟังว่า เธอถูกวิญญาณร้ายตามหลอกหลอนมานานหลายเดือนแล้ว วิญญาณร้ายเหล่านั้นปรากฏตัวให้เธอเห็นในยามค่ำคืน ส่งเสียงร้องโหยหวนน่ากลัว บางครั้งก็สัมผัสตัวเธอจนเธอรู้สึกเย็นยะเยือก ชบาพยายามหนีจากวิญญาณร้ายเหล่านั้นด้วยวิธีการต่างๆ แต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น เธอเริ่มมีอาการทางร่างกายและจิตใจ ร่างกายทรุดโทรม ผอมโซ อ่อนเพลีย นอนไม่หลับ มักจะเพ้อละเมอในยามค่ำคืน ชานนท์ฟังแล้วรู้สึกสงสารชบาเป็นอย่างมาก เขาตัดสินใจที่จะช่วยเหลือเธอ โดยใช้ความรู้ทางด้านไสยศาสตร์ที่เขาร่ำเรียนมาจากปู่ของเขา จากข้อมูลที่เธอเล่า ชานนท์สันนิษฐานว่า วิญญาณร้ายเหล่านั้นมีความแค้นต่อชบา หรือไม่ก็อาจจะเป็นวิญญาณเร่ร่อน ที่ยังทนทุกข์ทรมาน ชานนท์จึงบอกกับชบาว่า จะพาเธอเดินทางไปพบกับอาจารย์สมิง ปู่ของเขาในวันพรุ่งนี้ ชานนท์นึกถึงเบี้ยแก้ ที่เขาได้รับสืบทอดจากปู่ของเขา คืออาจารย์สมิง ชายชราผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์ ปู่ของเขาได้เล่าให้ฟังว่า เบี้ยแก้เป็นของขลังโบราณ เชื่อกันว่ามีพุทธคุณสูง เป็นเครื่องรางอันทรงคุณค่ามาแต่โบราณกาล มีตำนานเล่าขานกันมาว่า เบี้ยแก้นั้นเป็นของวิเศษ ที่สร้างขึ้นโดยฤาษีผู้ทรงอาคม มีพุทธคุณมากมาย ช่วยป้องกันภัยจากสิ่งอัปมงคล ป้องกันคุณไสย มนต์ดำ ภูตผีปีศาจ และภัยอันตราย ช่วยล้างอาถรรพ์ ปัดเป่าเสนียดจันไร สามารถป้องกันภัยได้สารพัด โดยการแช่น้ำมนต์เพื่อไว้ดื่ม หรืออาบเพื่อล้างอาถรรพ์ และเบี้ยแก้ที่ชานนท์ได้รับตกทอดจากปู่นี้ มีพุทธคุณสูงมาก เคยผ่านพิธีกรรมปลุกเสกจากพระเกจิอาจารย์ดัง พร้อมทั้งให้คาถากำกับเบี้ยแก้ กับชานนท์ ชานนท์จึงเก็บเบี้ยแก้ไว้ติดตัวเสมอ เขาต้องพาชบาเดินทางไปหาปู่ของเขา เพื่อให้เธอพ้นจากวิญญาณร้ายนี้ ชบา หญิงสาวผู้ถูกวิญญาณร้ายคุกคาม นั่งอยู่เบื้องหน้าอาจารย์สมิง ชายชราผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์ ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ร่างกายสั่นเทา น้ำตาไหลรินลงอาบแก้ม อาจารย์สมิงกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า
อย่ากลัวชบา ข้าจะช่วยเจ้าเอง เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ข้าฟังเถิด
ชบาเริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมด เธอเล่าถึงเสียงร้องไห้ระงมที่ดังมาจากป่า เสียงนั้นดูน่ากลัวและเศร้าสลด ชบาเล่าว่า ข้าได้ยินเสียงนั้นทุกคืนเลยค่ะอาจารย์ มันดังมากจนข้านอนไม่หลับ ข้ากลัวมาก ข้ายังได้ยินเสียงกรีดร้อง ดังมาจากป่า เสียงนั้นแหลมคมและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ข้ายังเห็นเงาดำปรากฏขึ้นในยามค่ำคืน เงาดำเหล่านั้นล่องลอยไปมาอย่างน่ากลัว ข้ากลัวมากเลยค่ะอาจารย์ ชบาเล่าจบ น้ำตาเธอไหลรินลงอาบแก้ม อาจารย์สมิงฟังอย่างตั้งใจ เมื่อชบาเล่าจบ เขาพยักหน้าช้าๆ
อืม วิญญาณร้ายเหล่านั้นมันมีความแค้นต่อเจ้า หรืออาจจะเป็นวิญญาณเร่ร่อนที่ยังทุกข์ทรมาน ข้าจะให้ชานนท์ช่วยเจ้าขับไล่วิญญาณร้ายเหล่านั้นออกไป
ชบาฟังคำพูดของอาจารย์สมิง รู้สึกเหมือนมีแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์ เธอรู้สึกเริ่มมีความหวังอีกครั้ง อาจารย์สมิงสอนวิธีการให้กับชานนท์ขับไล่วิญญาณร้าย อาจารย์สมิงมอบเบี้ยแก้ให้กับชานนท์นำไปช่วยชบาและกล่าวว่า
ชานนท์เอ้ย เจ้าจงอธิษฐานเบี้ยแก้ด้วยจิตศรัทธา ตั้งจิตให้นิ่ง พุ่งพลังแห่งจิตไปยังเบี้ยแก้ ข้าจะสอนคาถาให้เจ้าท่อง เมื่อเจ้าเผชิญกับวิญญาณร้ายเหล่านั้น เมื่อเจ้าท่องคาถาจบ จงเป่าลมไปที่เบี้ยแก้ พลังแห่งคาถาจะรวมอยู่ในเบี้ยแก้ และจากนั้น จงถือเบี้ยแก้ไว้ในมือและชูขึ้น ท่องคาถาและเป่าลมไปที่วิญญาณร้าย พลังแห่งเบี้ยแก้ จะขับไล่วิญญาณร้ายออกไป
อาจารย์สมิงยิ้ม มองชบาด้วยความเมตตา ยื่นเบี้ยแก้ให้และกล่าวว่า
เบี้ยแก้นี้เป็นวัตถุมงคลอันล้ำค่า จงเก็บไว้บูชาด้วยจิตศรัทธา เบี้ยแก้จะคุ้มครองเจ้าให้ปลอดภัย จากอันตรายทั้งปวง เจ้าจงใช้เบี้ยแก้ให้เกิดประโยชน์ อย่าได้ใช้ทำร้ายผู้อื่น
ชบาก้มกราบอาจารย์สมิงด้วยความเคารพอย่างที่สุด ชบารู้ดีว่าเธอจะต้องต่อสู้กับความกลัวและขับไล่วิญญาณร้ายเหล่านั้นออกไปจากชีวิตของเธอให้ได้ เสียงนกร้องดังก้องไปทั่วป่า บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบสงัด ชบาสูดหายใจเข้าลึก และเดินทางกลับไปหมู่บ้านพร้อมกับชานนท์ ชานนท์เตรียมเบี้ยแก้ชนิดพิเศษ ที่อาจารย์สมิงให้มา เบี้ยแก้ชนิดนี้ ทำจากวัตถุอาถรรพ์หลายอย่าง ผ่านพิธีกรรมปลุกเสกโดยพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงอาคม และเขาหมั่นท่องคาถาที่อาจารย์สมิงให้มานั้นอย่างตั้งใจ ท้องฟ้าในยามค่ำคืนปกคลุมไปด้วยความมืดมิด ดวงจันทร์ถูกปกคลุมไปด้วยเมฆหมอก เสียงลมหอนดังก้อง บรรยากาศเต็มไปด้วยความอึดอัด และน่ากลัว ชบา หญิงสาวผู้ถูกวิญญาณร้ายคุกคาม นอนตัวสั่นเทาด้วยความหวาดกลัวบนเตียงในกระท่อมของเธอ เสียงกรีดร้องอันน่าสยดสยองดังก้องไปทั่ว เสียงนั้นมาจากวิญญาณร้ายที่กำลังหลอกหลอน และหมายจะเอาชีวิตเธอ ความมืดมิดปกคลุมไปทั่ว แสงจันทร์ส่องผ่านช่องว่างของผนังกระท่อม สาดแสงเงาที่น่ากลัว วิญญาณร้ายปรากฏตัวขึ้น ล่องลอยไปมาในอากาศ ใบหน้าของพวกมันเต็มไปด้วยความโกรธแค้น เสียงกรีดร้องดังมาจากด้านนอก ชบาหลับตาลงอย่างกลั้นใจไม่ให้ร้องไห้ เสียงกรีดร้องนั้นมันดังใกล้เข้ามาทุกที เธอรู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆลูบไล้ใบหน้าของเธอ รู้สึกเหมือนมีลมเย็นๆพัดผ่านตัวเธอ ชบาลืมตาขึ้นมองไปรอบๆด้วยความหวาดกลัว เธอไม่เห็นอะไรเลย แต่เธอยังคงรู้สึกถึงพลังงานชั่วร้ายที่อยู่รอบๆตัวเธอ เงาดำปรากฏตัวขึ้นและพุ่งตรงมาที่เธอ ชบากรีดร้องด้วยความกลัว ดึงผ้าห่มขึ้นคลุมตัวเอง เธอหลับตาแน่น เสียงกรีดร้องนั้นดังอยู่ข้างหูของเธอ เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองเธออยู่ ชบารู้สึกเหมือนจะหายใจไม่ออก เธอพยายามดิ้นรน แต่ผ้าห่มนั้นรัดแน่นจนเธอขยับตัวไม่ได้ ทันใดนั้น ประตูกระท่อมก็เปิดออกอย่างช้าๆ แสงสว่างจ้าก็สาดเข้ามาในกระท่อม ชบาลืมตาขึ้นมอง คือชานนท์ ชายหนุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์ เดินเข้ามาในกระท่อม ใบหน้าของเขาเคร่งขรึม มือของเขากำเบี้ยแก้ชนิดพิเศษไว้แน่น
อย่ากลัวนะชบา ฉันมาช่วยเธอแล้ว
ชบาหลั่งน้ำตาด้วยความดีใจ มองชานนท์ด้วยความหวัง รู้สึกได้พบกับผู้ช่วยชีวิต ชานนท์เดินเข้าไปหาเธอ หยิบเบี้ยแก้ขึ้นจากย่าม ชานนท์ไม่รีรอ ยกเบี้ยแก้ขึ้นสูง และท่องคาถากำกับ แสงสว่างจากเบี้ยแก้ในมือของเขา สาดส่องไปยังวิญญาณร้าย เสียงกรีดร้องอันน่าสยดสยอง ดังก้องขึ้นอีกครั้ง วิญญาณร้ายปรากฏตัวขึ้น ล่องลอยไปมาในอากาศ ใบหน้าของพวกมันเต็มไปด้วยความโกรธแค้น เสียงกรีดร้องของวิญญาณร้าย ดังก้องไปทั่ว พวกมันพยายามหนีแสงสว่าง แต่แสงสว่างนั้นร้อนแรงเกินกว่าที่พวกมันจะทนทานได้ วิญญาณร้ายเริ่มสลายตัวออกไปทางหน้าต่าง ชานนท์ไม่รีรอที่จะวิ่งไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังป่าทึบที่มืดมิด และยกเบี้ยแก้ขึ้นสูง ท่องคาถากำกับอีกครั้ง แสงสว่างจากเบี้ยแก้เจิดจ้าสาดส่องไปยังร่างของพวกมัน และพวกมันค่อยๆเลือนหายไป เหลือเพียงความมืดมิด ที่ปกคลุมไปทั่ว ชานนท์วางเบี้ยแก้ลง รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของเขา เงาดำนั้นหายไป เสียงกรีดร้องนั้นเงียบลง ชานนท์เดินเข้าไปหาชบา
วิญญาณร้ายไปแล้วชบา เธอปลอดภัยแล้ว
ชบาลุกขึ้นกอดชานนท์แน่น น้ำตาแห่งความดีใจ ไหลรินลงมาอาบแก้มของเธอ ขอบคุณ คุณชานนท์ คุณช่วยชีวิตฉันไว้ ชบาหลับสนิทในคืนนั้น เธอไม่ได้ฝันร้ายหรือถูกวิญญาณร้ายรบกวนอีก ในเช้าวันต่อมาชบาตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกสดชื่น ร่างกายของเธอดูดีขึ้น รอยยิ้มเริ่มกลับมาบนใบหน้าของเธออีกครั้ง ชานนท์รู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือชบา เขาบอกเธอว่าวิญญาณร้ายเหล่านั้นน่าจะไปแล้ว แต่เธอควรสวมใส่เบี้ยแก้ และปฏิบัติตามคำแนะนำของอาจารย์สมิงต่อไป จนกว่าจะมั่นใจได้ว่าวิญญาณร้ายนั้นจะไม่กลับมาอีก ชบาขอบคุณชานนท์จากใจจริง เธอรู้สึกเหมือนได้ชีวิตใหม่ เบี้ยแก้ที่อาจารย์สมิงให้มา กลายเป็นสิ่งของล้ำค่าที่ชบาเก็บไว้ด้วยความเคารพ เธอรู้ดีว่า เบี้ยแก้นั้นช่วยชีวิตเธอไว้ และเธอจะไม่มีวันลืมบุญคุณของอาจารย์สมิง และชานนท์ชายหนุ่มผู้มีความกล้าหาญ